สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือคลิปค่ะ คลิปอะไรล่ะคะป้าตา อ๋อ มันก็คือคลิปที่ป้าตาตั้งใจที่จะอวยพรวันปีใหม่ให้เพื่อนๆไงคะ แล้วนี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะ <laughs> เพราะ ดิฉันนะคะถ่ายทำมาเยอะแล้วค่ะ มันไม่สำเร็จสักคลิปหนึ่งเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเช้า อุ๊ย อุ๊ย จะเที่ยงแล้วค่ะ จะเที่ยงของวันที่หนึ่งมกราแล้วค่ะ ถ้าขืนเทปนี้ไม่สำเร็จนะคะ ดิฉันก็จะล้มเลิกคลิปอวยพรแล้วค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ เฮ้ย ขืนถ่ายทำอยู่นี่กว่าคลิปจะสำเร็จเหรอคะ มันต้องเป็นปีใหม่ปีหน้านู่นนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเลยนะคะ เอาเลย โอเคป้าตาเริ่มการถ่ายทำณบัดนี้ action แสงแสง <coughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนื่องในวาระ <coughs> ไม่ได้ เอาใหม่ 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 <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนื่องในวาระการเริ่มต้นปีใหม่นี้ ดิฉันขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านพร้อมครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนา ทุกประการเทอญ <laughs> จุ๊บ จุ๊บ <laughs> โอเค น่าจะใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ป้าตาน่ะ มีของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่จะมอบให้เพื่อนๆนะคะ คือว่าป้าตาตั้งใจว่า ตาจะมอบแสงแห่งความรักให้เพื่อนๆ เนื่องในวันปีใหม่อะค่ะ เพื่อนเตรียมรับนะคะ ป้าต้องรวบรวมสมาธินิดนึง เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง โอเค เพื่อนๆเตรียมรับแสงจากป้าตานะคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เอาไปเยอะๆเลยนะคะ อืม โอเค น่าจะพอแล้วใช่ไหมคะ ได้ไหมคะ <laughs> เพื่อนๆทุกท่านคงจะได้รับแสงแห่งความรักจากดิฉันแล้วนะคะ <laughs> โอเค ก่อนจะจากกัน ฉันก็ขออวยพรทิ้งท้ายนะคะ ให้เพื่อนๆ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนในช่วงปีใหม่นี้เลยนะคะ เอาหล่อๆรวยๆนะคะ แล้วขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆทุกวันในวันปีใหม่ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ไม่ลืมไม่ลืม โอเค ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีทุกคืนทุกคืน ตื่นเช้าขึ้นมา ขอให้มีเงินล้านหล่นตุ๊บมาที่หลังคาบ้านทุกวันทุกวันทุกเช้าทุกเช้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย